ความจริงแล้ว สติปัฏฐานมีหนึ่ง คือการตั้งสติส่วนกาย เวทนา จิต และธรรม นั่นเป็นอารมณ์ของสติ คือเป็นที่สิ่งที่ควรเอาสติเข้าไปพิจารณา หรือเอาสติไปตั้งไว้ เหมือนโต๊ะตัวหนึ่งมีสี่ขา ฉะนั้น ผู้อบรมสติบ่อยๆ ย่อมมีสติสมบูรณ์ขึ้น สามารถสกัดกั้นกระแสกิเลสได้มากขึ้น ทำให้กิเลสท่วมทับจิตน้อยลง ทำความดีได้มากขึ้น ชีวิตปลอดโปร่งแจ่มใสมากขึ้น มีทุกข์น้อยลง เพราะมีสติปัญญารู้เท่าทันสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจิตใจ ตามความเป็นจริง พระอรหันต์ที่ท่านสิ้นกิเลสแล้วนั้น ท่านเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ จึงไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส มีโลภ โกรธ หลง เป็นต้น 8. สัมมาสมาธิ คือการใช้สมาธิในทางที่ถูกต้อง สมาธิหมายถึงการที่จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่าน